ตลาดหุ้นสหรัฐปิดลงในวันพุธที่ผ่านมาดัชนีดาวโจนส์ลดลง เจ็ดสิบสี่จุดสามเจ็ด จุด ซึ่งเป็นผลจากการประชุมของเฟดที่ปรับลดอัตราดอกเบี้ยลง ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ก็มีเรื่องที่น่าสนใจอยู่ ประธานเฟดพาวเวลกล่าวว่า ไม่สามารถยืนยันได้ว่าจะมีการลดอัตราดอกเบี้ยในเดือนธันวาคมอีกครั้ง แต่ที่นี่ก็คือจุดที่มีการโต้แย้งกันการประกาศของพาวเวลทำให้นักลงทุนมีความคาดหมายต่ำลงว่าเฟดจะลดอัตราดอกเบี้ยในเดือนธันวาคม ลงเพียง เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ซึ่งต่ำกว่าความคาดหมายเดิมที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นักวิเคราะห์จาก Westpac Advisors กล่าวว่าการลดดอกเบี้ยไม่ใช่เรื่องที่แน่นอน และการที่พาวเวลไม่แน่นอนก็เป็นสิ่งที่เหมาะสม เพราะเฟดต้องพิจารณาข้อมูลเศรษฐกิจก่อนการตัดสินใจ นักวิเคราะห์จาก Angelus Investments มองว่าการลดดอกเบี้ยเป็นสิ่งที่คาดไว้แต่คำพูดของพาวเวลทำให้ตลาดไม่สดใสเท่าที่ควร ซึ่งเป็นเรื่องปกติในช่วงสั้นๆ แต่สิ่งที่สำคัญกว่าทุกสิ่งคือผลประกอบการของบริษัท ซึ่งมีการรายงานผลกำไรที่ดีกว่าที่คาดการไว้ในช่วงฤดูกาลนี้ ในบริษัทใน S แอนด์ พี ห้าร้อย จำนวนมากกว่าครึ่งทำกำไรสูงกว่าคาดการณ์ ซึ่งเป็นข่าวดีสำหรับตลาดขณะที่หุ้นของบริษัทใหญ่ๆ เช่น Nvidia ปิดตลาดบวก สามเปอร์เซ็นต์ และมูลค่าตามราคาตลาดของบริษัทก็เพิ่มขึ้นอย่างมากหุ้นของ Meta Platforms ลดลงมากถึง แปดเปอร์เซ็นต์ ในการซื้อขายหลังปิดตลาดในขณะที่ Microsoft ลดลง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ และ Alphabet พุ่งขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเกี่ยวข้องกับการลงทุนในเทคโนโลยี เอ ไอ และนี่คือสิ่งที่น่าสนใจการลดอัตราดอกเบี้ยของเฟดมีผลกระทบต่อตลาดหุ้นอย่างไร ควรจะลดอัตราดอกเบี้ยในเดือนธันวาคมอีกครั้งหรือไม่ อย่าลืมแสดงความคิดเห็นของคุณในส่วนแสดงความคิดเห็นเลย